ครับก็ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ยจะพาเพื่อนๆทุกท่านนะฮะขึ้นไปชม บรรยากาศด้านบน รถ ดีเซลรางคิฮะ183 นะครับ ที่สถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงนะฮะ บรรยากาศนะครับภายในจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราขึ้นมาดูกันนะครับ หลังจากหลายคนได้เห็นรูปลักษณ์ภายนอกยนต์โฉมภายนอกแล้วนะฮะบางคนที่ยังไม่เคยใช้บริการเนี่ยนะครับก็อาจจะไม่เคยเห็นด้านในนี่นะฮะ นี่คือบรรยากาศ ด้าน บนห้องโดยสารของรถไฟ คิฮะ183 ที่การรถไฟแห่งประเทศไทยได้รับมอบมาจากประเทศญี่ปุ่น หลังจากนั้นการรถไฟนะฮะได้ทำการปรับปรุง อุปกรณ์ต่างๆระบบ ทั้งระบบ ปรับอากาศระบบเครื่องยนต์นะฮะ แล้วก็ออกมาให้ยนต์โฉมเป็นรถไฟสำหรับ นำเที่ยวนะฮะ อันนี้เป็นอีกคันหนึ่งนะครับเบาะเป็นกำมะหยี่นะครับ ก่อนที่จะมาให้บริการเนี่ยนะครับทางการรถไฟได้ทำการอบโอโซนอย่างดีนะครับฆ่าเชื้อทุกสิ่งทุกอย่างนะครับสะอาดมากนะฮะ อันนี้เป็นภารกิจหลังจากที่รถคิฮะได้กลับมาจากภารกิจนำเที่ยวแล้วนะฮะ สังเกตว่าภาษาญี่ปุ่นยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มี number เกี่ยวกับที่นั่ง ของห้องโดยสารนะครับบรรยากาศเหมือนอยู่ในโตเกียวเลยนะครับสำหรับรถไฟดีเซลรางคิฮะ นี่นะครับถ้า ท่านใดยังไม่เคยใช้บริการก็ สามารถที่จะใช้บริการกับขบวนรถนำเที่ยวของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ก็มีบริการให้ ในเกือบๆจะทุกเส้นทางแล้วนะครับ สำหรับทริปท่องเที่ยวทางรถไฟนะครับก็ สามารถที่จะติดตามข่าวสารได้ทางการรถไฟนะครับ วันนี้นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันกับบรรยากาศ บนรถโดยสารดีเซลรางคิฮะ183ครับ